อยู่ละ <laughs> สวัสดีทุกคน
ไปดี
<laughs> วันนี้มาพบกับอูเนาะพบกับซอนอูลงสารตัวกินบักซิดาก่อน วันนี้สิพาตัวไป นี่โนนแดงเอาทุกคนไปบินโดรนเนาะเดี๋ยวท้าเบิ่งรูปจากภาพมุ้งสูงจากต่อจากนี้ไปได้ทุกคนไปกินบักซิดาก่อนตัวไป เอาไหม
เอาเท่เหรอของไผ่กับบุ้ง
เป็นอันเดอร์ก่อนให้บ้านค่อยกินได้หมดนะ
เอาเลย
ดึงลงมาดึงตัวนั้นดึงตัวนั้น
คนละงาบ่
คนละง่า นี่
เอาเดี๋ยวขอให้
โอ้ยอันนี้ผมเป็นเจ้าของเขากินนะ คนทางคนกายมาแล้วกินเป็นอย่างก็ thank you ไป นี่พาต้วยสมบ้านที่เจริญรุ่งเรือง <laughs> ไปด้วยยา
พอดีงามเนี่ยพอดีเสียงแดดมันนั่น
อันนี้ตะเวนกำลังขึ้นเนาะ
มึงสภาพแต่งตัวคิดว่าขี่รถจักรไป
อยากเวท
เป้หนึ่งมีเป้มีเสื้อ ใส่ว่าก็ดีสุดท้ายย่างไปแล้วสัตว์
ถูกแค่แล้วมากินมันแซ่บเนาะ
เห็นแล้วปัญหา
ย่างไปแม่
อ้าวทางนี้ ก็บ่บอกหรอก
กำลังสิเอียวว่าคากินแล้ว น้ากินมากระทันอยู่นี่ มากระทันต้นเนี่ยทุกคน น้าอู้เจ็บกระเพาะย้อนมันพันกว่าเทื่อเนาะ
บ่หลับบ่จับเนาะ
สมัย บ่ล่าบ่จำสมัยอย่างน้อยนี่ บ้านเฮือนหลังนี้สิเป็นจุดแต่ก็มันเป็น เฮือนฮาและแถวนี้จะเป็นจุดลิ้นของเด็กน้อยจุดศูนย์รวมของเด็กน้อยเมื่อไหร่บูมาลิ้นมองนี้แล้วมันบ่คือว่าบ่ได้แบบ บูมีชีวิตชีวานะ
เคยยิงบ่บีบ่นี่
บ่เคยบ่ฮู้ยิงบี้
แล้ว
แต่ว่ามากระถานต้นนี้ฮะแล้วแม่นมาลิ้นเทื่อเดินนี่จะต้องตำแจ่วมะเผ็ดแห้งใส่เกลือเป็นนัวกระเทียม
มาแต่เฮือน
ขึ้นมานำแล้วก็ขึ้นอยู่ป่ายแล้วก็กิน มานี่มานี่มานี่ เข้าเนี่ย
เขาบ่ให้เข้า
โอ้ยเจ้าของเราก็อยู่ห้องเนี่ย
เจ้าของรับเบิ่งหน้าอยู่
มันเป็นอย่าง
เขาดินกูเด้อเขาว่า
โอ้บ้านคอย
เนี่ย อะไรกับบ้านค่อยเบิด
<laughs> โอ้เป็นอย่างบ้านคอยเข้าไหม รอดบ่ได้วะ
หากระเป๋าแล้วเนาะ
คิดว่ามีของมีนั้นมีนี่ก็เลยรอดบ่ได้ เขาลืมอีกว่าเมื่อคืนนี้ ทุกคนอู้ที่เล่าความฝันให้ฟัง เมื่อคืนฝันอยู่3เรื่อง ฝันเป็นแฟนกับฮั่นเดอะสตาร์ป๊าด เอารถมาฮับอีกเด้ คนใดวะซะ <laughs> บุญวาสนาอะไรขี่รถงามได้งามมาที่รถคนใด นี่สองคือฝันว่า แม่กับพ่อฮัน ว่าฝันว่าอายบ่แม่น ลูกแท้ๆพ่อว่าซั่น ว่าแม่เคยอัน แบบมีผัวมาก่อนแล้วค่อยมาเอาพ่อว่าซั่น ตกหัว โอ้ยมักสิล่ะตัวนี้ตัวแม่ตัว รอมึงดูหน่วยนี้แซ่บบ่
ลองอีกละ ไปกินที่เฮือน
เขาจะค่อยฮู้ได้มันมาเฮามาสุดหน้าเขาก็จะค่อยฮู้ว่ามันต้นนี้มันแซ่บแล้วเขาก็กินมันคันต้นไหนมันบ่แซ่บเขาก็บ่กิน
หอม
ไป
ไว้ไปกินอยู่เฮือน
อ๋อได้กำลังว่าสิเฮ้ย ไป
มันถั่วก็ถูกเคี้ยววันอยากกินเลย
อูถูแล้วอูยังกิน
โอ้นี่ก็หนองรวมเตี้ยนี่
โน ฮะ แม่นแล้วน้องคอยแต่ก่อนบ่น้องเพิ่นแหละ
บอกแท้
<laughs> ไปขึ้นนี่
ใกล้นำทางมือนี่
เหี่ยวอีกอันนี้ก็ได้ปะ
สิ
ขึ้น
คำสิงคน
ขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนคอยมักมาลิ้นจำปาอยู่นี่เด้เล่นขายเครื่องอยู่ นั่งเชิงอะไรซื้อผักบอซื้อผักบอ
เน็ตไวเอาอีนี่
ลองเบิ้ง
ปาโถ
ฮะ
ตัวอี
<laughs> โอ้ ทุกคนถามว่ามู่อู้เมือแล้วบ่นี่เด้อยังบ่เมือ
จอดรอเซ่แล่แถวนี้ก่อนแหละ
บ่มีมือเมืออีก
มันต้องไปจุดที่สูงสุดของมัน
มองอ่ะ
ว้า
ผักหอมนาสิไปเอาผักหอมนาก่อน
ค่อยเอาแมงอันนี้บ่
ฮะ
ค่อยเอาแมงอันนี้อ๋อ
เออ แมงอีหยังก็ยังบ่ฮู้
บ่แม่นเขาเจ้าเอิ้นแมงบึ้งหั่นวะ
มีฮู้โอ้ บอกก่อนมา
มันเป็นตัวคือแมงมุม
ไปบินต่อ เอ๊ะจุดนี้ถ้าไปติดตามคลิปน้องอู้มาแรกๆจะฮู้เนาะว่า อู้มักพาเอ้ยทิพย์มา
จุดทับสัญญาณ
<laughs> จุดสูงสุดอยู่บ้านไปบิน
ไป เฝ้าพร้อมบิน เอาไหม ตัวนี้ไปหน้า
ตัวนี้ลง
ดึงหน้าไปหน้า ลงกับลง
ตัว
ส่วนตัวนี้มันหมุนกล้องลองหมุนเบิ่งมา
เขาบ่ฮู้ว่าตัวนี้มันมุมเขาอยู่ไส
บ่เห็นเนาะ มุมตัวนี้กับเบิ่งบ้านจะใส่ลองหมุนนี่เบิ่งอยากฮู้ บ่หมุนตัวนี้มันขึ้นลงได้ตัวนี้คันเราเอาขึ้นตัวนี้มันขึ้นเอามันตัวนี้มันบินขึ้น โยนลงมันบินลงแต่คันดึงไปข้างแล้วหมุน ดึงไปข้างนี้มันหมุนไปทางนี้
ตกลงเขาอยู่ไสตอนนี้
เด้ โดนกระยุหันเด้
มันบินหน้ามาหาเราแล้ววันนี้
เอากระเบิ้งเอ้ยตัวนี้เป็นน้ำอยู่ใส
เขาบ่ฮู้เบิ่ง น้ำอยู่ไสวะ
อยู่ลุ่มนี่เด้
แม่น่ะอาแสดงว่าบินหน้ามาหาเราแล้วนี่
แมนแล้วก็บินมาเลย
อ๋ออยู่โนนแดงตัวนี้น่ะ
เออ
บินมาทางหน้าแม่นบ่
แมน ยู่มารถแหละยู่แหงรถเออมาแล้วดิ
เอ้ยนี่
เอาลงลองเอาลงเองเลย
อ๋อ แล้วเล็กคอแล้ววันนี้
บ่ได้เรคคอร์ด
กลับคืนก่อน
บ่ลองเอาลงเอากลับมาใกล้ๆสิสอนบินใกล้ๆเลย
อ่ะเรคคอร์ดก่อนตัวนี้เนาะ
แมน
เดี๋ยวมา
ให้มันอยู่ใกล้ๆใกล้ๆอยู่เรา อยู่ซื่อๆกับตัวเขาหรอกบินเอาลง เอาลงก็ได้เอาย้ำไปอีกก็ได้อยู่ไกลโพด มันสิยากไปเลย เอาลงมาก่อนก็ได้
เดี๋ยวเลย
เอาลงบ่ต้อง
เอาลงพี่ตัวนี้ตัว
ลงมาจำไร
นี้บอก
บ่ยู่ลง ยู่ตัวนั้นลง เห็นว่ามุมกล้องมันที่เสลี่ยงไปทางนั้น
แสดงว่าค่อยต้องเอามันมาได้
ลองเอาเสลี่ยงมาทางเขา หมุนกล้องมันเสลี่ยงมาทางเขา โมแมนละหัน มันนั้นมันปิดไปทางเงินพุ่นละหมุนไปทางเขา กลับคืนกลับคืนเออโอเคพอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าก่อน ให้มันพอดีซื้อให้พอดีมันตรงกับเขาก็ได้นะเพราะเขาสิจับเอาดิ
ตรงระบบ
ดึงลง เวลาดึงลงนะคันว่าที่ให้มันจอดอัตโนมัติมันจะยู่ลงอัตโนมัติเลยแต่ว่าเบิ่งมันหาเพียงบ่ โดดมันที่มีเซ็นเซอร์เวลาเอามือไปใกล้
อืม
มันที่ดันตัวขึ้นเขาต้องนิ่งลงตลอด จับเองเบิ่ง มือเบื้องนี่เหรอมือเบื้องซ้ายเหรอจับลงมือเบื้องนึงเหรอยืมมือออกไปเกี่ยมจับเอามัน
ที่ไหน
มือตำโพด เวลาเอามือไปใกล้เห็นบ่ เห็นบ่ บ่มือเบื้องนี้เหรอเกี่ยมดันลง ขึ้นนิดนึงดันลงเลยเอาซื่อๆซื่อๆก้นกับมันโอเคเห็นบ่มันจะมีเซ็นเซอร์ ยูลงยูลงซื่อๆรถ บ่ต้องอันนั้นมันจะมีดันขึ้นเอาดันอันนั้นปุ่ม
ค่อยยาน
บ่ยานดันปุ่มรีโมทลงตลอดรถ ดันจึ้งรถ เออ
เออ
จึ้งอีกจนกว่ามันดับเด
เย้
นะ
<laughs> โอเคเลยทุกคน
เอาลองบินไม้เบิ้ง
โอ้ เอาลองบินไม้จับให้
ลองบินไม้ไก่เฮ็ดคือตัววีคือเจ้าเฮ็ดแหละ เอา
ที่ไหน
ยู่สองปุ่มนี้เข้ากันมันเป็นตัววี
มันต่าง
แล้วก็ดันลง ยู่เข้าทางข้างบ่ได้เข้าทางข้างก่อนไปข้างแล้วก็ดึงลงบ่ข้างจุ่มเข้ากันห้องกลางไหม สองปุ่มนะยู่เข้ากลาง กลางยู่เข้าในนี้ พร้อมกันแล้วก็ดันลง ตัววีคือตัววีเอา
อยู่บ่
บ่แมน จะดันนี่เข้าหากันแล้วก็กดตัววีดันลง
ตัวนี้ว่ะ
เออเข้าลง
ได้บ่
กดเป็นตัววีแบบนี้นะ ตัววีตัววีตัววีมันที่เป็นอันนี้ชี้สองปุ่มนี้ดันชี้ดันชี้
จังได๋
แล้วกดดันมันนึงค่อย
สิว่า
บ่หนาตัววี
สิ สิ สิ
เอาจับนี่สิบอก
<laughs> คนสอนกันเลย
ตัววีจังเดียวะ
เอาเบิ่งดูเจ้
นี่ ตัววี
อ๋อ
ตัววียังวะ เดี๋ยวเอาลงก่อน
The home point has been updated. Please check it on the map.
เวลาเอาลงเอากดลงสิเลยก็ได้มันสิลงอัตโนมัติ แต่เบิ่งมันที่บอลมันห้ามเพียงนี่บ่ บอลนี้มันเพียงเอาไหม
เออ
ต้องบินเบิ่ง
อะไรก่อน
ตัววี เนี่ย เออ
ขึ้นเลยวันนี้ตัวนี้มันคันเร่งตัว คันขึ้นตัวนี้ตัว
ขึ้นตัวนี้
นี้
ดันขึ้น ดันขึ้น เดี๋ยว ลองบินเอาขึ้นให้มันสูงจากระยะต้นไม้ระยะปลอดภัยออกไปทางหน้าพุ่นนั่นก็ได้ลองบังคับเบิ่ง พอก่อนพอก่อน โอเค
ไปเบิ้งมุมก่อนเนาะ
เอาลงมาอีกก็ได้บินกับต่ำมันก่อน ลงโพด โอเค ลองด่านเบิ้งวันนี้ลองลิ้นเบิ้ง ไปหน้ากับหลัง อันนั้นไม่ขึ้นเห็นบ่ลองเอาลงเบิ้งเห็นบ่ ดันไปหน้า ดันไปหน้า ดันไปหน้าเบิ้ง บ่ฟ้าบางทีก็ได้มาบินใกล้ๆนี่ก่อน บ่ต้องไปไกลหลาย เอาพยายามเอามันกลับมาเบิ้งบัดนี้เสียจังได หมุนกล้อง หมุนกล้องเข้ามาตัวเฮา
โอ้ย
มาปุ๊บเห็นบ่กลับมา บ่เห็นกล้องบ่เห็น เอาลงมาอีก เอาลงมา เบิ่งสิจับให้ เอาลงมาดันมา หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ดันลงมาเลย ยูลง โอเค แล้วก็ วันนี้มันสิมีโหมด ของมันคือโหมดอ้อมโตแล้วก็โหมดโดนนี่
ที่ไหนหมดออมโตหมดนี้
ที่มาเบิ่งอยู่นี่โทรศัพท์อันนี้
อืม
เห็นบ่กล้อง
อืมบ่เห็น อืม
มันนั่งไป เห็นบ่
อืม
ตัวนี้จะเป็นอันนี้นี่
อืม
เห็นบ่คลิกสอด
คลิกสอดมันวนๆ แม่นบ่
มันจะมีให้เลือกอีก เฮ็ดบ่ได้เพราะยังบ่บินขึ้นเท่า นี่
ไป
เอาสแบตหมดเลยนะก่อน เอาไปไกลๆนิดนึง
สิหมดแล้ววะยังติ ยังเหลือน้อยเดียวตัว
เราต้องเบิ่งระยะข้างหลังมันบ่มีหยังกีดขวาง
เออ
นี่คลิกสอด
อืม
มันจะมี3อัน4อันเห็นบ่
เออ
ตัวนี้เห็นบ่ตัวอย่างนี่
เออ
มันสิยับออกไปจากตัวเฮา
อืม
ตัวนี้มันปรับระยะ
อืม เออให้มันไปจากแมท
30-40 เมตร แม่น
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้เลื่อนกล้องตัวนี้รูปกล้องตัวนี้ลงมาเฮา
อืมอืม
เห็นบ่แล้วมันก็สิจับเอง
อ๋อตอนที่เจ้าเฮ็ดกับข่อยตอนนั้น
แล้วเขาก็
อยู่
ดึงตัวนี้ลง
แบตเตอรี่ออน
แบตออน
กลับจุดบินทันทีเออ
นี่ บินตัวนี้ลงแล้วก็กดสตาร์ทเลย
อืม
3, 2,
แล้วก็ป้าเลยบัดนี้บ่ต้องกวนมันก็ได้
แบตเตอรี่ออน
บ่มันก็ไปเอง
เออ แล้ว มันก็
เห็นบ่
อืม
หลังจากคันเขาบ่กวนมันสิกลับมาหาเขาเองอีกเทื่อนึง
รอมึงเด้อ มันจะกลับมาบ่
แต่มันสิช้ากว่าเฮากดเอง
อืม ไปแล้วทุกคนมาแล้ว
บอกมันสิมาซ่ากันนะบ่บังคับ
เห็นด้วยบ่นี่ เอาไหมเอาไหม
แล้วตัวนี้มันมีโหมดอื่นอีกโหมดตัวนี้มันซัดขึ้นไปถึง
โอ้
30 เมตรลองเบิ่ง
มันแบ็กซิเมอร์แล้วดิ
นี่เห็นบ่ บ่เป็นหยังได้อยู่ นี่
3, 2, 1.
มันสิซัดเป็นมุม90องศาขึ้นไปถึงเลย เห็นบ่ ออกมานี่ก่อนแบตสิเบิดแล้ว